สวัสดีครับ
ปีกลูกหิน
มาพบกับบ้านมุงพระเครื่องอีกแล้วนะ
ปีก ปีเสื้อ
นี่ add ไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะ
ลำตัวกริยาแปลว่า
นี่เรามาพบกันเป็นอีพี
เลื่อนได้แรง
ที่สิบหกนะ
ต้อง ดีดตัว
สิบรายการนะครับ
เป็นคำนาม
เรามาเริ่มรายการแรกเลย
เลื่อนชนิดหลายสกุล
ตะกรุด
ลำตัวยาว
ทองแดงนะตะกรุดทองแดง
เล็กน้อย อาหาร มีแผ่น
มีขีบปลายนะ
ล่าง
นี่
มีแกนยาวเป็นครึ่งเดียว
ขีบปลาย
ซึ่งยึดตัวล่างของ
ความยาวประมาณสามนิ้วนะครับ
ที่สามารถ
เป็นตะกรุดโทนทองแดง
ดีดตัวกลับได้
รายการที่สอง
ที่
เป็นพระเนื้อดิน ไม่รู้ที่นะครับ เป็นพระเนื้อดิน รายการที่สาม เป็นเหรียญสตังค์นะฮะ หนึ่งบาทเขียนว่าอย่างนั้น หลวงพ่อเดิมด้านหลังเป็นหลวงพ่อเงิน เป็นเหรียญกลมนะครับ ไม่มีหู รายการที่สี่ เป็นพระซุ้มยอนะครับ มีลาลักษณ์ขึ้นตามธรรมชาตินะ รายการที่ห้า เป็นพระปากน้ำนะครับ รุ่นอะไรเนี่ยผมแยกไม่เป็นหรอก ไม่รู้ บางอย่างไม่รู้นะฮะ หก เป็นพระเนื้อดินชินราชนะครับ เป็นพระแบบ เนื้อดินโบราณโบราณนะ ไม่มีเขียนอะไรเลย เหรียญ เจริญพรอ่างทองนะ หลวงพ่อบุญศรีนะครับ เจริญพรอ่างทองบุญศรี หมายเลขที่แปด เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงนะครับ อยู่ในเลี่ยมกรอบสแตนเลสเลย นี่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  สวยงามขอรูปเพิ่มเติมได้นะ บางทีไม่ได้แกะดู เหรียญหลวงพ่อคูณ แห่งวัดบ้านไร่นะ หลังฤาษีนะครับ นี่สวยๆเลยผิวไฟยังอยู่เลยนะ เหรียญครึ่งองค์ท่านไม่ค่อยได้เจอนะ รายการที่สิบ เป็นเข็มกลัดนะ หรือว่าเรียกที่เรียกกันว่าแหนบ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง อุทัยธานีนะ นี่ไม่ต้องเลี่ยมนะ เหน็บกระเป๋าเสื้อไปได้เลย สิบรายการนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเบอร์โทร ขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์อันนี้เลยนะ บ้านมุงพระเครื่อง ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางทุกรายการองค์ละสองร้อยบาทนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าใจบุญนะครับ